ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการซื้อทองและการเลือกลายทอง จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ คุณอิน
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้มาช่วยกันหน่อยค่ะ มันมีความเชื่อหลายอย่าง คนนั้นก็บอกอย่างนั้น คนนี้ก็บอกอย่างนี้ คุณอินคะโอ้โหจะเชื่อใครดี
อ
อย่างแรกทอง
ื ม
เก้าสิบหกจุดห้า ทอง เก้าสิบเก้า จะไม่บุบ ไม่ยุบ ไม่เป็นรอย
ตัว
จริงหรือไม่
ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่จริงนะครับเพราะยิ่ง เก้าหกเก้าห้า
ค่ะ
เนี่ยยิ่งมีความเป็นทองมากเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ยิ่งนิ่มเท่านั้น
เรื่องจริงไหม
ใช่
อ๋อ คือยิ่งเปอร์เซ็นต์ทองเยอะเท่าไหร่ เขายิ่งมีความนิ่ม
ใช่ครับ
เช่นทองเค
อ่าทองเคเนี่ยมันจะเป็นทองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะแข็ง
เพราะว่า
เพราะว่ามันผสมอย่างอื่นเข้าไปครับมันก็เลยทำให้ทองอ่ะแข็งขึ้น
อ่า โอเค
เคยสังเกตไหมครับแต่ก่อนคนโบราณที่เขาบอกว่าเอาทองมากัด
อืม ค่ะ ทองมากัดใช่
อ่าเขาอยากกัดให้เข้าเพราะมันจะได้รู้ว่ามันเป็นทองจริง
อ่ะ อ๋อ ก็คือเป็นการเช็คทองของคนแต่ก่อนเขา
อ่า ใช่แต่ไม่ใช่กัดแล้วแข็งนะครับ
ถ้านี่คือทองจริง ถ้ากัดแล้วแข็งคือ
<laughs> ทองปลอมครับ
เย้ ข้อนี้ตกไปนะคะ มาหัวข้อถัดไปคุณอินค่ะ พวกทองที่เป็นเส้นใหญ่ๆ น้ำหนักเบาๆ เขาจะมีความแข็งแรง มีความทนทาน เป็นเรื่องที่จริงหรือไม่จริง
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเป็นทองเส้นใหญ่ๆเนี่ยครับแล้วก็เป็นน้ำหนัก
อ่ะ
น้อยๆเบาๆเนี่ยผมมองว่ามันต้องเป็นทองโปร่งแน่นอน
ใช่
ซึ่งทองโปร่งมันจะต้องไม่ค่อยทนเท่าไหร่
เพราะว่ามันโปร่ง มันเป็นผิวบางๆ แล้วก็เป็นกลวงๆด้านในถูกไหมคะ
ใช่ครับ รอยเชื่อมมันมีค่อนข้างน้อยครับ มันก็เลยแข็งแรงทนทานค่อนข้างน้อย
ค่ะ อ่า
ในขณะเดียวกันพอมันโปร่งเนี่ยมันก็เป็นรอยได้ง่ายบุบได้ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าความเชื่อข้อนี้ก็ผิดอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
ไปหัวข้อถัดไปด้วยความรวดเร็วค่ะคุณอิงคะ หัวข้อถัดไปค่ะ เขาบอกว่าการเลือกซื้อทองที่ตะขอทองใหญ่ๆนะ ยิ่งตะขอใหญ่ยิ่งทนยิ่งแข็งแรง เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดคะ
ต้องบอกก่อนว่าตะขอใหญ่เนี่ยมันแข็งแรงแค่ตะขอไง
อ้าว
เพราะว่าถ้าตะขอใหญ่แสดงว่าตัวเส้นอ่ะมันก็ต้องแชร์น้ำหนักกับตะขอถูกต้องไหมครับ
อ๋อ อย่างนี
ใช่บอกว่าตะขอรับน้ำหนักได้เยอะใช่ครับแต่ตัวเส้นล่ะ
้ ค่ะ ค่ะ ก็น่าคิดนะ
ใช่ไหมก็ต้องเลือกที่ตะขอกับตัวเส้นมีขนาดความเหมาะสมกันไม่อ่าประมาณนี้ครับ
ใช่ อ่าแสดงว่าตะขอก็ไม่ใช่บทสรุปที่แท้ทรู
ใช่
ว่าสร้อยของคุณจะแข็งแรง
ใช่ครับมันอยู่ที่ลายของสร้อยคอเส้นนั้นด้วยว่าเป็นโป่งหรือเป็นตันด้วย
โอเค
อืม
ชัดเจนมากค่ะ มาที่ความเชื่อที่สี่ค่ะ ลายกระดูกงูมักจะทนกว่าลายโซ่ ใช่หรือไม่
ในความโป่งอะครับถ้าโป่งเท่าๆกันเนี่ยถ้าเป็นลายโป่งทั้งคู่ลายกระดูกงูเนี่ยจะทนกว่า
ค่ะ อืม อ๋อ ถ้าเป็นโป่งนะ
ใช่
ค่ะ โอเค
แต่ว่าถ้าเป็นตันอย่างโซ่คดกิจอย่างเงี้ย
อ่า
มันทนกว่าแน่นอน
คือจริงๆลายโซ่มันก็มีโซ่หลายตัว
ใช่
ที่เราสามารถเลือกได้เนาะ
แต่ถ้าเทียบกันโป่งทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่า
จะบอกว่าลายกระดูกงูเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานกว่า
ทนทานกว่าที่เป็นลายโซ่
ใช่ครับ
ก็อ่ะเป็นไกด์แล้วกันนะคะ แล้วก็เรามีคลิปดึงทองตอนนี้ทำเอาไว้ทั้งหมด น่าจะสามคลิปหลักๆเลย
ใช
ลอ่งไปไล่ดูได้นะคะว่าอันไหนที่ลองดึงแล้วเห็นแบบความแข็งแรงทนทานแตกต่างกันนะเนาะ
อือหืออือหือ
โอเค น่าสนใจค่ะ เอาเป็นว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะครับ
เย้ คุณอิงคะมาที่คำถามข้อถัดไปค่ะ มีความเชื่อว่าสร้อยคอเนี่ยที่เป็นลายโซ่เส้นใหม่ๆเพิ่งจะผลิตเสร็จเนี่ยค่ะ เขาจะไม่เป็นเส้นที่แข็ง ใช่หรือไม่
อืมต้องบอกก่อนครับว่าตอนที่ผลิตใหม่ๆเนี่ย
อ่า
ด้วยการที่ใช้แบบเครื่องมืออุตสาหกรรมเนาะ
อ่า
มันจะมีความแข็งออกมาอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะเป็นเส้นแข็งเลยแต่พอเวลาที่ผ่านมือคนผ่านอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ การคิว ซี การจัดหยิบอะไรอ่ย่างนี้
ใช มันก็ถึงจะคลายตัวและนิ่มลง
อ
ใช้เวลาไม่เกินห้าถึงสิบวันนะครับจริงๆแล้ว
ื ม จริงๆแล้วอย่างที่ร้านเราทั้งหมดตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างจะนิ่มแล้ว
ใช่ครับมันผ่าน คิวซี
อ่ะ
มา
หมายความว่าเขาก็จะแบบไม่ใช่แบบว่าแข็งเป๊กเส้นชนกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
โอเค
เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวเอาเส้นใหม่ๆมาให้ดูเลย
อีกแล้วเหรอคะ
มันแข็งแบบเป็นวงกลมได้เลยครับ
ต้องรอชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ สรุปแล้วความเชื่อข้อนี้ถูกหรือไม่คะ
ไม่ถูกนะครับ
เย้ คุณอิงคะมาที่คำถามข้อนี้ข้อที่หกกันแล้วค่ะ ความเชื่อนี้มีอยู่ว่าการขายทองนั้นต้องมีใบรับประกันด้วย เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดคะ
จริงๆแล้วผิดครับเพราะว่าจริงๆแล้วใบรับประกันเนี่ยมันเป็นเครื่องยืนยันว่าทองนั้นอ่ะซื้อมาจากที่ไหน
อืม
แต่ในตัวทองเนี่ยจะมีตาร้านส่งอยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือสามารถดูได้จากตัวชิ้นทองเลย
ใช่พอมีตาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ยืนยันในลายสร้อยทองอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าในชิ้นทองของเรามีตราร้านอยู่แล้ว ก็สามารถเช็คจากตรงนั้นได้
ใช่ครับ
แสดงว่าคำถามข้อนี้เป็นข้อที่
ผิดนะครับ
ผิดนะคะ เย้ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายค่ะ ความเชื่อที่มีอยู่ว่า ทองคำแท้ ใส่ไปยังไง นานแค่ไหนน้ำหนักก็ไม่หายแน่นอน เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดคะคุณอินคะ
จริงๆแล้วผิดครับเพราะจริงๆแล้วมันมีแบบ
อ้าว
ใส่ไปน้ำหนักเพิ่มได้ด้วยนะครับ
คุณจะบ้าเหรอทองก็เส้นเท่าเดิมไหมคุณอิน
เศษแป้งเศษขี้ไคลเข้าไปอยู่ในท้อง
เขินจัง มันก็มีติดได้บ้าง
ใช่เวลาคุณผู้หญิงทาครีมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ นี่คือกรณีที่มันเพิ่มขึ้นมา
<laughs> ใช่
แต่มันไม่ใช่ทองนะคะ มันคือคราบไคลของเรานั่นเอง่
ใช
อ้าวแล้วก็น้ำหนักหายเนี่ยว่าทองคำแท้มันมันไม่หายไปไหนนี่คะ
จริงๆแล้วมันลดได้ด้วยครับเพราะว่าเกิดจากการกัดกร่อนของทองด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วในทองทั้งเส้นรูปพรรณเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
มันจะมีน้ำประสานอยู่
อาถูกต้อง
มันตัวน้ำประสานนี่แหละที่มันจะหายไป
ค่ะ น้ำประสานก็คือส่วนที่เอามาผสมกับทอง เพื่อให้ทองสามารถขึ้นรูปได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อือฮึเอ๊ะแล้วน้ำประสานมันหายไป
อือหือ
แล้วมันหายไปได้ยังไงอะคะ
ก็พวกกรดเหงื่อภายในตัวอะไรเงี้ยอาจจะโดนแล้วก็เราใส่กันนานๆก็แล้วแต่คนมั้งครับก็เหงื่อก็เค็มนะ
เหงื่อก็ถือว่าเป็นกรดเหรอคุณอิน ก็ก็ว่าหอมดีนะคะ
<laughs> กินเหงื่อเงี้ยเหรอ
ไหนลองเลียดูสิ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่งแบบเป็นคนที่มีมีเหงื่อเยอะเหงื่อมีความเข้มข้นสูง
เหงื่อเยอะ หรือใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เป็นกรดหน่อยอะไรเงี้ย
อา เอาเอ เอช เอ แบบคุณผู้หญิงใช้แล้วหน้าขาวๆกัดๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า อ่าอาจจะมีหายไปได้บ้างครับแต่ว่ามันต้องใส่ระยะเวลานานจริงๆนะ
ก็ไปได้บ้าง แล้วมันจะหายไปเยอะไหมคะคุณอิน
เท่าที่เคยเห็นใส่สิบปีแล้วหายประมาณสักศูนย์จุดหนึ่งกรัม
ค่ะ บอกเลยว่า ไม่หายแน่นอนค่ะเพราะว่าใส่ไม่เคยถึงปี
<laughs> จำก่อน
จำก่อน เรื่องมันเศร้าอย่าให้พูดเยอะเลยค่ะมันก็แปลสินทรัพย์เป็นทุนแหละค่ะคุณค่ะเรื่องธรรมดา
อ๋อ
ก็เอาเป็นว่าความเชื่อข้อนี้ถูกหรือผิดคะ
ผิดครับ
เย้ ให้เป็นความรู้นะคะว่านี่คือความเชื่อผิดๆนะคะกับเรื่องของทองคำนั่นเองค่ะเนาะคุณอิน
อือหือ
จริงๆเนี้ยเรามีหลายคลิปที่ทำเอาไว้แล้วก็สอดคล้องกับคลิปนี้
ครับ
คุณผู้ชมลองไปไล่ย้อนดูได้เลยนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลเป็นความรู้นะคุณอินค่ะ
ครับ
อยากฝากอะไรเหมือนเดิมไหมจ๊ะคลิปนี
ก็ถ้ามีคำถามอะไร
้
ก็ถามได้
ชอบให้ถามจังเลยเธอ
ก็อยากรู้ว่าลูกค้า
อ๋อ
อยากรู้อะไรครับผมได้นำหนู
คุณอินอายุเท่าไหร่คุณอินเสียงเพราะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ถึงเรื่องทอง
แอบเขินอยู่นะแอบเขินอยู่นะ <laughs> ก็คือมีคำถามเรื่องทองก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เดี๋ยวทำคลิป คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามให้นะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณอินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ได้ความรู้เนาะเรื่องแบบว่าทองอันนี้แบบเป็นความเชื่อที่ถูกหรือเปล่าแต่มีเรื่องหนึ่งที่แอบสงสัยเหมือนกันนะคุณอินก็คือเรื่องที่แบบอ่าลายโซ่กับลายกระดูกงูคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นแบบตัน
อืม อือหือ ใช่ครับมันลายโซ่จะแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว
อ่าถ้าเป็นตันเนาะโอเค
เพราะว่ากระดูกงูเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่มีตันดีกว่า
ค่ะ อ่าโอเคแต่ถ้าเป็นลายโป่ง
ถ้าเป็นลายโป่งเนี่ยจะเป็นกระดูกงูที่ทนกว่าครับ
อืมตามนั้น
เพราะ ลายโซ่มันโป่งจริง
มันโป่งจริงๆเนาะ มันก็มีโซ่หลายแบบ
ๆใช่
โซ่ทับลายทาโร่เอยโซ่เรือเอยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ยิ่งทาโร่นี่คือลายที่โป่งที่สุด
ทาโร่นี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs> ใช่
แยกค่ะแยกแยกกันตรงนี้เลิกค่ะกลับบ้านค่ะนอน
โอเค
<laughs>